สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช เป็นประจำทุกวันนะครับผม กับคลิป ฮานอยรวมนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมของวันที่ 14 กันยายน 2567 เช่นเคยครับผมก็ปล่อยต่องวดนะครับของวันที่ 15 กันยายน 2567 ต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ มีโชคมีลาภ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่ 14 กันยายน 2567 นะครับผม เลขนาคราชวาง ตัวรูดไว้นะครับผม 456 นะครับผม นะครับ 456 คู่วินคือ 789 นะครับผมก็มาครบทุกตัวนะครับผม นะครับ จะมากน้อยนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ เข้าเท่าไหร่ นะครับเข้าคู่เจาะกี่ครั้งเข้าคู่วินกี่ครั้งนะครับผมเข้าตัวรูดกี่ครั้งนะครับผม น่าติดตามไหมนะครับผม หรือผลออกมาอย่างไรนะครับผมเรามาดูกันเลยครับ ฮานอยเฉพาะกิจครับผมผลที่ออก 2 9 5 8 7 เราเข้าไปที่รูด 9 นะครับ เข้าไปที่รูด 5 นะครับ เข้าไปที่คู่เจาะ 95 นะครับ เข้าไปที่รูด 8 นะครับ เข้าไปที่รูด 7 เข้าไปที่คู่เจาะนะครับผม 87 นะครับผม ได้ 6 เด้งนะครับผม ได้ 6 เด้ง นะครับ มาดูครับผมผลกาชาดออกอะไรครับ2 2 4 4 5ครับผม นะครับเข้าไปที่รูด4ครับ บน เข้าไปที่รูด4ล่างครับ เข้าไปที่รูด5ครับผม ล่างครับ เข้าคู่เจาะนะครับผม4 5ล่างครับ นะครับ4เด้งนะครับผม ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก38210ครับผม นะครับผม เข้าไปที่รูด8ครับ นะครับ1เด้ง ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก3 3 2 8 6เข้าไปที่รูด8ครับ เข้าไปที่รูด6ครับ เข้าไปที่คู่เจาะครับผม8 6ล่าง3เด้งครับผม VP ครับผมผลที่ออก408 18ครับผม เข้าไปที่รูด8บน เข้าไปที่รูด8ล่าง นะครับ2เด้ง นะครับ สรุปนะครับผมสรุป นะครับสรุปเข้ารูดนะครับ เข้ารูด4นะครับผมเท่ากับ1 2นะครับ เข้ารูด4 2ครั้งนะครับผม เข้ารูด5นะครับ1 2เข้ารูด5 2ครั้งนะครับ เข้ารูด6ครับผม1เข้ารูด6 1ครั้งนะครับผม เข้าคู่เจาะครับผม95 87 45 86ครับผม ดีใจ FC ด้วยครับผมทุกท่านนะครับผม ผลก็ออกมาแล้วนะครับผม ก็ยังพอมีกำไรนะครับผม นะครับ น่าติดตามหรือเปล่านะครับก็ดูคลิปย้อนหลังนะครับผม ยังไงก็ฝากนะครับผมถ้าน่าติดตามก็ฝากช่องเลขราชไว้นะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อด้วยครับผม นะครับเป็นกำลังใจให้แก่ช่องนะครับผม นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วนะครับผม แนะนำบอกต่อแล้วนะครับถ้าสนใจเข้ากลุ่มนะครับผม นะครับฟรีนะครับผมกับเลขนาคราชนะครับ ID Line เล็กนาครานะครับผม ID Line เล็กนาครา ฟรีนะครับผม นะครับ มาดูครับผมวันที่ 15 เลขนาคราชปล่อยอะไรมาให้นะครับผม นะครับ วันที่15นะครับผมเลขนาคราชวางรูดไว้3 4 5นะครับคู่วินครับผม นะครับ8 7 6นะครับ เมื่อวินแล้วได้15ดังนี้นะครับ15คู่ดังนี้นะครับผม3 4 3 5 3 8 3 7 3 6 4 5 4 8 4 7 4 6 7 6ครับ58 57 56 87 86ครับผม นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ นะครับถ้าสนใจเข้ากลุ่มก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับผม ID ไลน์เล็กนักลานะครับผมเข้ากลุ่มฟรีนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เต็มนะครับผม ก็ให้แนวทางนะครับ รัฐบาลไทยลาวพัฒนาและก็ฮานอยรวมนะครับผม ในส่วนของฮานอยรวมนี้นะครับ FC เก่านะครับก็คงจะรับทราบแล้วว่านะครับผม ตัวรูดนี้สามารถนะครับผมนำไปใช้งานได้นะครับผมตัวรูดตัววิน15คู่ชุดนี้นะครับ ในหุ้นรอบโลกนะครับ วิธีการใช้ก็คือนำไปเทียบเคียงกับอาจารย์สำนักอื่นท่านอื่น นะครับ ท่านใดก็ตามที่ท่านให้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นฮานอยเฉพาะกิจอย่างนี้ครับ นะครับ ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ ท่านให้ฮานอยเฉพาะกิจ นะครับให้ไปที่รูด3ประมาณตัวอย่างยกนี้นะครับรูด3เราก็มาดูว่าเลขราชให้มี3ไหมตัวรูดถ้ามี3เราก็มาดูตัวคู่เจาะครับ3อะไร3 4 3 5 3 8 3 7นะครับผม38มี2ครั้ง36นะครับผมขออภัย36นะครับตัวนี้ นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผม แต่โดยส่วนมากแล้วนะครับเลขราชก็จะใช้กับ5ฮานอยนี้ครับฮานอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ VIP ครับผม เอาละครับผมท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านโชคดี นะครับผม มีโชคมีลาภ กับช่องเลขราชทุกคลิปทุกครั้งที่เลขราชนะครับผม ลงแนวทางให้ดูนะครับผม ขอทุกท่านโชคดีรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ